แจ้งข่าวสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่และยืนยันตัวตนสำเร็จในชุดที่สองก็คือยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาท่านจะได้เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปและท่านก็จะได้รับวงเงินย้อนหลังทบเพิ่มให้สำหรับซื้อสินค้าคนละสามร้อยบาท คือวงเงินประจำเดือนพฤษภาได้แล้วสามร้อยบาทได้ย้อนหลังอีกสามร้อยบาทรวมเป็นได้วงเงินซื้อของ หกร้อยบาทในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จในช่วง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาส่วนสิทธิอื่นๆก็ใช้ได้ตามปกติค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่วนลดซื้อก๊าซหนึ่งร้อยบาทต่อรอบสามเดือนค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทและเงินพิเศษผู้พิการสองร้อยบาทนะครับส่วนผู้ที่ผ่านเกณฑ์แต่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนหรือว่ายืนยันตัวตนยังไม่สำเร็จก็ยังสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่กรุงไทยออมสินหรือธกส นะครับจากนั้นก็ ไปดูรอบในการยืนยันตัวตนสำเร็จก็อาจจะเริ่มใช้สิทธิ์ในรอบเดือนมิถุนายนหรือว่ากรกฎาคมตามรอบเดือนต่อไปนะครับยังไงติดขัดประการใดสอบถามได้ที่กรุงไทยออมสินธกสหรือว่าหน่วยลงทะเบียนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตสำนักงานคลังจังหวัดหรือว่าศาลาว่าการเมืองพัทยาครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ